ครับเข้าไปเยี่ยมเพื่อนในป่าอีกแล้วครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศสวยๆบ้านของแม่นาไปในตัวนะมีป่าขิงกันนะ ป่าขิงหมดเดี๋ยวนี้สองข้างทาง นะเซเป็นป่าขิงหมดแล้วโน่นน้องหมาใครเนาะโอ้ขิงสวยเนาะ ยอด งามจริงๆขิง หัวไชเท้าเลยเนาะ โอ้หัวไชเท้าแปลงหัวไชเท้าซี เยอะนะ การเกษตรครับผม หัวไชเท้าฮะ บรรยากาศนะ ยอด วิวทิวทัศน์สวย ต้องส่งเหรอ ถึงแล้วสิ หัวไชเท้านี่เขา เก็บหมดแล้วเนาะ หมดแล้ววันนี้เขาปลูกใหม่แล้วไง ไม่ได้มานานแล้ว เดือนสองเดือนแล้วมั้งตอนนั้นมาเขายังไม่ได้เก็บไงหัวไชเท้า เราไปหาเพื่อนๆธรรมชาติดีครับซีอยู่หนองแม่นาฮะ แถวนี้เคยเสนอไปหลายคลิปแล้วซี อย่างที่ผมเคยบอกนะฮะเป็นป่า นี่ก็มาเยี่ยมเพื่อนปกตินะฮะ เคยเจออยู่ในป่าครับผมนี่ก็หัวไชเท้า มุมสูงครับซีสวยนะ อยู่ที่ทัศน์ตังอุทยานครับผม แต่ว่า แต่ สวยครับผมวิวที่นี่ทิวทัศน์นู้นต้นยางตรงนู้นยังอยู่นะ หลายปีแล้ว หัวนี้เป็นไง FC ถ้าราคาดีๆก็ รวยเละนะถ้าราคาดีๆ ราคามันไม่คงจะไม่ค่อยดีนะไอ้พวกหัวไชเท้าฟังว่านะหรือไม่รู้เขานะฮะ ที่ทางลงครับผม ข้ามคลองน้อย น้องหมาไม่มีนะ แต่ไม่อยู่ตรงนี้มั้ง เสียงหมาไม่เห่าเลยอะ ข้ามคลองน้อยลงไปอีก โอ้ เอาสิโดดข้ามคลองเข้าไปครับ โอ้โห โอ้โห เกือบเลื่อนกันสิ เป็นดงกล้วยลมเย็นนะสิ ไฟป่าไง โอเค เฮ้ย เหนื่อยขึ้นห้าง อยู่ในป่าคนเดียว โอ้บรรยากาศดีสุดยอด ไม่อยู่แต่ละมั้งเอ๋ เพื่อนไปไหนฟรีเดี๋ยวไปดูที่ในไร่ก่อน บรรยากาศวิวครับผม มุมสวยๆครับ เนี่ยพื้นที่เมื่อก่อนนี้เป็นดงนะพี่ ฝั่งนู้นอุทยานครับผม ป่าแต่ดงนะแถวนี้ ห้างมง ป่ายางไง ไม่มีใครเลยเปล่า ไหนกันหมดเว้ย มันไม่อยู่สักคนเลยสิไปไหนกันหมดเว้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีตรงที่ตรงนี้ก็นะซีมาไม่เจอเพื่อนก็เดี๋ยวก็จะกลับครับผม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปอยู่ตรงข้างนอกนู้นนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย